ผู้บริโภคบอกเลิกสัญญา เนื่องจากว่าไม่ไม่ตรงตามที่ตัวตัวเองตกลงกันไว้ ว่าไม่ต้องตรวจสุขภาพนะคะ รับประกันเลยเนาะแต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันจะมีข้อ เงื่อนไขของตัวกรมธรรม์ระบุไว้ว่า ถ้ามีโรคโรคภัยร้ายแรงมาก่อนเนี่ยบริษัทถือว่าปกปิดความจริง บริษัทมีสิทธิ์บอกล้างกรมธรรม์หรือบอกล้างสัญญา กับผู้ซื้อประกันได้ อันเนี้ยมันก็เป็นสาระสำคัญนะ เพราะว่าข้อมูลที่บอกว่าปกปิดความจริงเนี่ยจริงผู้บริโภคไม่ได้ตั้งใจปกปิด แต่เป็นความเข้าใจผิด ที่มองว่า ก็เขาบอกว่าไม่ต้องตรวจสุขภาพ
อืม
ถูกไหม ก็ไม่ต้องตรวจสุขภาพไง ก็มาแล้ว <laughs> ก็มาสมัครตามที่ไม่ต้องตรวจสุขภาพ
อืม
แต่เงื่อนไขของเขาเนี่ยมันมีดอกจันอย่างที่บอก ว่าไอ้ที่ไม่ต้องตรวจสุขภาพเนี่ย แต่คุณปกปิดความจริงไม่ได้ ว่าคุณเคยเป็นมาหรือยัง
อืม
ตอนตอน ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีการรักษาพยาบาลมาแล้ว แต่พอถึงทำประกันคุณไม่ต้องตรวจสุขภาพ คนที่จะไม่เกิดปัญหาก็คือคนที่ไม่เคยมีประวัติการรักษาพยาบาลมาก่อน แต่ถ้าเมื่อใดที่คุณรักษาพยาบาลมาก่อน แล้วคุณบอกว่ากรณีนี้ไม่ต้องตรวจสุขภาพ ไม่ต้องตรวจณวันสมัครไง
อืม
แต่มันไม่ได้หมายถึงว่าไม่ต้องตรวจสุขภาพแล้วเข้าเงื่อนไข นึกออกไหมคะ เพราะว่าเงื่อนไขติ่งเล็กๆที่บอกเนี่ยก็คือว่าถ้ามีการปกปิดความจริง หรือเป็นโรคภัยร้ายแรง ที่ซื้อประกันมาก่อนเนี่ยเขาก็ไม่รับประกัน
อืม
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเงื่อนไขรายละเอียดแบบนี้เขาจะไม่เคยใส่ไว้ในโฆษณาเลย
อืม
เขาจะใช้วิธีให้คุณไป ถามเอากับผู้ขายประกันตัวแทนหรือในหน้านะคะ เมื่อผู้บริโภคเนี่ยเกิดปัญหาตามเงื่อนไขของกรมธรรม์ก็คืออาจจะเกิดโรคร้ายแรงอาจจะเกิดมะเร็ง แล้วปรากฏว่าถูกปฏิเสธการจ่าย เนื่องจากว่าเขาถูก ทางบริษัทบอกล้างสัญญา นะคะโดยวิธีการอ้างว่าปกปิดความจริงนะคะ ซึ่งกรณีแบบนี้มันก็เกิดขึ้นมาแล้วนะคะในขณะที่ก็ยังโฆษณาว่าไม่ต้องตรวจสุขภาพอยู่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำประเภทนี้เนี่ยเขาก็จะไม่ให้รายละเอียดมากนอกจาก keyword เล็กๆซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีประกาศของคปภ.ค่ะ เขาจะบอกเรื่องของ การลงโฆษณาหรือการโฆษณาต่างๆเหล่านี้เนี่ยว่าจะต้องมีการระบุรายละเอียดของกรมธรรม์ให้ชัดเจนบางทีการตอบแค่ว่า แค่ยืนยันชื่อประวัติเลขที่บัตรประชาชนไม่ใช่เป็นการตอบรับการทำประกัน นะคะอันนี้ชัดเจนถ้ามีกรมธรรม์ส่งมาที่บ้านแล้วเราเห็นว่าเราไม่ได้ตอบรับเรามีสิทธิ์ปฏิเสธเราก็คืนกรมธรรม์นั้นไปเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันจะต้องขึ้นอยู่กับผู้บริโภคที่เข้าไป ตรวจสอบหรือเข้าไปดูเงื่อนไขก่อนให้ชัดเจนว่ามีความเหมาะสมกับตัวเองมากน้อยแค่ไหน นะคะ ส่วนจริงๆแล้วเนี่ยบางคน อาจจะเอ๊ะโทรมา ฉันก็อยากซื้อนะแบบนี้ตกลงซื้อไปแล้วไม่รู้จะทำยังไง นะคะประกันทางโทรศัพท์ซื้อไปแล้วไม่รู้จะทำยังไงตอบตกลงไปหมดแล้ว พอโทรไปบริษัทบอกว่ายกเลิกไม่ได้ จริงๆกฎหมายให้ยกเลิกได้ จริงๆแล้วตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย สิ่งใดๆก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะเกิดเกิดในระบบของสัญญาทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นแค่บอกเขา ว่าให้เขารับรู้ว่า คุณซื้อประกัน แล้วคุณจะได้ผลตอบแทนตามเงื่อนไขที่ทางตัวแทนให้มา สมมติว่ามีการเสนอดอกเบี้ยพิเศษมีการเสนอค่าตอบแทนพิเศษเออผลประโยชน์เพิ่มเติมพิเศษ แต่พอถึงสัญญาครบสัญญาแล้วคุณไม่ให้เขาเนี่ย ในทางกฎหมายตอนนี้เนี่ยเขาถือว่าทุกคำพูดหรือว่ารายละเอียดที่คุณพูดออกไปเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาทั้งหมด นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้บริโภคมีสิทธิ์ที่จะ ถ้าได้รับกรมธรรม์แล้วตัวเองเห็นว่าไม่ตรงตามที่ตัวแทนพูดเนี่ยก็สามารถที่จะบอกเลิกสัญญาได้ โดยวิธีการบอกคืนกรมธรรม์ไปเลย แล้วก็ขอเงินทั้งหมดคืนภายในสามสิบวันนับจากวันที่ได้รับกรมธรรม์ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยทางโทรศัพท์ หรือประกันชีวิตที่มีตัวแทนนายหน้ามาขาย นะคะตามประกาศของคณะกรรมการส่งเสริมผู้ประกอบธุรกิจประกันภัยเนี่ยกำหนดไว้เลยว่าสามารถบอกเลิกสัญญาได้ทั้งหมด ยิ่งยังไม่ได้รับกรมธรรม์เนี่ยก็ยิ่งสามารถที่จะบอกเลิกสัญญาได้ ตลอดเวลานะ จนกว่าถ้ายิ่งเราได้รับกรมธรรม์เนี่ยมันยิ่งง่ายนะคะเพราะเราจะเห็นเลยว่าหลักฐานที่คุยกันเนี่ยมันไม่ครบ ตามข้อตกลงนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิทธิผู้บริโภคส่วนหนึ่งเหมือนกัน ผู้บริโภคจะไม่ทราบว่ามีกฎหมายเรื่องนี้นะคะหรือคปภ.เนี่ยก็มีกรอบกำหนดของเขาอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่ามัน เราบอกเลิกไปแล้วแล้วทางบริษัทไม่คืนเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนไปที่คปภ.เพื่อให้คปภ.เนี่ยดำเนินการเรียกเอาเงินของคุณคืนได้ นะอันนี้มันเป็นช่องทางนะคะในการรับเรื่องร้องเรียนของทางคปภ.ซึ่งตอนนี้เราสามารถทำได้ นะคะ อันนี้เป็นการแก้ไขปัญหา